โอ้โคอยดิโอ้แจ็คเห็นแล้วยุ้กับท้าก็คอยคอยไเอากับท้าได้ไหมแจเกี่ยวใส่มือได้ไหมยุดยจุดคอยนี่เห็้มาใหนมาเออคอยไมเออกไมมคอยไมมไปนี่หลอกคนงานนี่คนงาน แจ็คเวดแบดป้าเมนบุง้บง ngày ป้ากรกตนเตอร์ตัวนึงบเตอร์มันหน่อยได้หนิเจียวมาธรรมดาจักรโลปาบะใช่จหน่านมาสามลูองเอ้รปาเมน นี่แหละเป็นไปยุนาเพื่อน่อยเป็นเป็นคนหาเอาเตียวม่ยดแถบนี่หนอเดินโตเดอบาสามโลสองโลไปเบดบ่แมนมนมนมเบดยัง่ดหนอนีเด้่อพี่น่องด้อยุ่นเบ็เนี่คาปากนี่ยบมากก้วยบ่ แม่มาคั่วในผลงานเปไ็นเดพี่น้องเด้อมาพอกันก็นเลยเอาผลงานมาโชว์กันเห็นวะอยู <c oughs> อ่ผุนอยู่พุนเห็นบ่เด็กหน่อยเห็ดพุนดุนยวจะถ่า,ายเบื่องเด้ยพี่น้องเด้อโอ้คอ,อยดิโอ้แจ็คเห็นแล้วอยู่กับทา้าขื้อคอยคอยไม่แห้งแค่เอากับทาได้เนี่ย คอยแจ็คเกี่ยวใสมือไหมลุดจุดคอยเ็นบอเ็นบอไปคอยไหม้อกไห้คอยไห้ไปมาขึ้นอีกนิดนงนี่อยนี่นี่ไม่รอดผลงานนี่ผลงานผลงานแจ็คแปดแปดาแจ็คแป

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không What?